ที่เห็นอยู่นี้ นั่นคือ พืชตระกูลถั่วและข้าวค่ะ วันนี้ยกตัวอย่างมาอย่างละ2ชนิด พอเวลาแช่น้ำข้ามวันข้ามคืน ผิวสัมผัสจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไปดูกันเลยจ้า พันธุ์เมล็ดพืช เมล็ดถั่วเนี่ย เวลานำไปแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนจะเป็นอย่างไร วันนี้เราเลือกมา 4 แบบค่ะ มีทั้งธัญพืชที่เป็นสายพันธุ์ข้าวนะคะ และก็สายพันธุ์ถั่ว พืชตระกูลถั่วนะคะ นี่อย่างแรกเลยที่เราเห็นกันอยู่นี้ค่ะ คือข้าวสารหรือข้าวสารกล้องของเรานะคะ ที่เป็นข้าวสารข้าวกล้องแห้งนะคะ ที่ยังไม่ได้แช่น้ำเห็นไหมคะ นี่เนื้อจะแข็งๆหน่อย เวลากดไปจะแข็งๆหน่อยใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่ทุกคนเอาไปหุงข้าวเนี่ย เขาจึงต้องเอาไปซาวน้ำกันเองนะคะ เพื่อให้ผ่านน้ำทำความสะอาดชะล้างแล้วก็ค่อยหุงด้วยน้ำ เพราะทำให้เจ้าตัวข้าวเนี่ยมันจะอืดบวมด้วยความร้อนและทำให้ข้าวสุกจนหอมให้เรารับประทานค่ะ ส่วนตัวที่สองคือ นี่ ข้าวอะไรคะเนี่ย นี่ ข้าวบาเล่ค่ะ นี่คือตัวข้าวบาเล่ เมล็ดจะเล็กกว่าข้าวสารนะ ที่เป็นข้าวกล้องหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเม็ดของมันเนี่ย จะมีเส้นผ่าครึ่งเห็นไหมคะ เส้นผ่าครึ่งเป็นสีน้ำตาลเหมือนแบบแบ่งซีกอะผ่าครึ่งหนึ่งด้าน สังเกตคล้ายๆเมล็ดกาแฟไหมคะ ที่มันจะมีผ่าครึ่งเนาะ มีแกนกลางมันนะคะ ตรงนี้คล้ายๆเมล็ดกาแฟแต่เป็นสีขาวนมเนาะ ต่อไปเป็นถั่วแดงเม็ดเล็กนะคะ เนื้อของถั่วแดงเนี่ยจะมันเงานะ แล้วก็จะมีผ่าตรงกลางเป็นแกนกลางเป็นสีขาวนะคะ เป็นเส้นสีขาวนี่นะ นี่เห็นไหมคะ ตัวมันเงาเนี่ยก็เท่ากับว่าเปลือกมันเนี่ยค่ะ แข็งเนาะ เนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเห็นไหมคะ เสียงเวลาแบบว่าถั่วเนื้อที่มันแบบถั่วแห้งๆเนี่ย มันจะแบบว่าตัวเนื้อมันแล้วก็ค่อนข้างลื่นนะคะ ผิวลื่นนะคะ แล้วก็แข็ง เนี่ยได้ยินเสียงไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นถั่วดำ ถั่วดำนี้เป็นถั่วดำเกษตรนะคะ สีจะดำเข้มมากนะคะ แล้วก็ คล้ายๆเป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชทั่วไปที่มันจะมีแบบว่าเขาเรียกคล้ายๆเมล็ดพันธุ์แบบพวก เม็ดมะม่วงใช่ไหมที่มันจะเป็นโค้งๆงอๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีแกนกลางเหมือนกันข้างในนี้เป็นสีขาวนะคะ นี่เป็นสีขาวแกนกลางตรงกลางนิดนึง แต่ว่า เจ้าตัวถั่วแดงนะคะ แล้วก็เจ้าตัวของข้าวบาเล่เนี่ย มันจะเป็นแกนกลางที่ผ่าครึ่งเลยทีเดียวเห็นไหมคะ แต่จะเป็นหนึ่งด้านเท่านั้นนะคะ เห็นไหมอย่างเม็ดนี้นะคะ แกนกลางตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอเค โทรศัพท์อาจจะแบบ ไม่ค่อยให้เห็นโฟกัสเท่าไหร่ นี่ค่ะ นี่ผ่าครึ่งหนึ่งด้านนะคะ พอพลิกกลับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ผิวเรียบนะคะ เนื้อจะออกแป้งๆหน่อยนะคะ ส่วนข้าวเนี่ยก็จะเป็นเนื้อริ้วๆ เห็นไหม เนื้อริ้วๆ ขัดไม่ขัดสี เพราะว่าสีเนี่ยจะอมทั้งเขียว อมเหลือง อมน้ำตาลอ่อนๆค่ะ นี่ อันนี้เป็นข้าว เมล็ดพันธุ์ปากากยอค่ะ นี่เป็นข้าวที่อุดมไปด้วย ธัญญาหารวิตามินนะคะ เยอะแยะมากมาย เรามารู้จักกันทั้ง 4 ประเภทของพืชในวันนี้แล้ว พืชเปลือกแข็งเนื้อแข็งเนี่ย เดี๋ยวพอเราเอามาแช่น้ำนะคะ สังเกตเวลาเราแช่น้ำเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น ข้าวบาเล่นะคะ นี่จะเป็น ถั่วแดงเม็ดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวกล้องปากากยอนะคะ ที่ เราไปแช่น้ำนะคะ ทั้งหมดนี้เราแช่ข้ามวันข้ามคืนนะคะ ลักษณะของมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรเด็กๆ หรือว่าผู้ชมทางบ้านดูนะคะ เรามาดูกันที่ฝั่งซ้ายมือก่อนเลยใกล้ตัวนะคะ ข้าวบาเล่นะคะ เวลาแช่น้ำเนี่ย ตัวข้าวเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรอะเนื้อแป้งที่ออกมาหลุดออกมานะคะ น้ำจะขุ่นนิดนึงนะคะ เมล็ดเป็นยังไงคะ เมล็ดใหญ่ขึ้น บวมขึ้น เพราะว่าดูดน้ำนะคะ ดูดซับน้ำ แล้วก็ผิวขาวขึ้น ถูกไหมคะ ผิวขาวขึ้น ลักษณะของผิวขาวไม่เท่าไหร่ สังเกตนะ นี่ เนื้อจะนุ่ม นี่ค่ะ เห็นไหม นิ่ม นิ่มเหมือนฟองน้ำเลยอะเวลากดไปอะแต่ว่าเป็นฟองน้ำแบบแน่นๆ นี่นะคะ นี่คือข้าวบาเล่ที่แช่น้ำข้ามวันข้ามคืน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเรามาดู ถั่วแดงของเราที่แช่น้ำ สังเกตนะคะ พอเห็นภาพรวมกว้างๆในชามนี้แล้วเนี่ย พอแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนเนี่ย จะมีสีแดงออกมาและเลือดเล็กน้อยนะคะ สีจากที่เป็นสีเข้มก็จะเจือจาง เพราะว่าอาจจะเป็นการดูดน้ำนะ ที่เราแช่ไว้ เราหยิบตัวอย่างมา นี่นะคะ 1 มาเทียบ โอ้โห ต่างกันเยอะไหม ต่างกันเยอะมากๆเลยเนาะ ขนาดที่บวมน้ำเนี่ย ที่กินน้ำไปข้ามวันข้ามคืนเนี่ย ไซส์ของเขาเนี่ยเป็นไงคะ โอ้ เท่าตัวเลยเนาะ เท่าตัวหรือ2เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ สังเกตนะ นอกจากขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ สีก็จะอ่อนลงนะคะ เป็นออกแดงอมชมพูละเลื่อนะคะ ไม่ได้เป็นสีแดงสด สีแดงเข้มๆนะคะ แต่พอโดนน้ำมาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแกมชมพูนะ แล้วก็เนื้อเวลาจับเป็นยังไงคะ นุ่มมือนะคะ แต่ว่ากดไม่ลง เห็นไหม แต่เวลาเคาะไม่มีเสียง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอมแบบน้ำชุ่มฉ่ำไปทั้งวันทั้งคืนเลย ข้ามวันข้ามคืน เนื้อผิวสัมผัสนะคะ มันจะไม่มัน แล้วก็ไม่เสียงแจ๊ะๆเห็นไหม ไม่แข็งแล้ว เนี่ย มันมีความนิ่มในตัว สีต่างกัน ไซส์ต่างกัน ความนุ่ม ความมันที่ต่างกัน แต่ว่ากดไม่ลงนะ เพราะว่ามันยังเป็นเนื้อแน่นอยู่ มันไม่ได้เป็นเนื้อฟองน้ำนะคะ ถั่วจะเป็นเนื้อแน่นๆนะคะ ต่อมาจะมาดูกันที่ถั่วดำนะคะ อันนี้ถั่วดำแห้งที่เรายังไม่นำไปแช่น้ำนะจ๊ะ พอไปแช่น้ำเป็นยังไง มันจะเกิดฟองของมันมาข้ามวันข้ามคืนไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่แบบว่าถั่วเสียนะ แต่มันเป็นการคายตัวของถั่วนะจ๊ะ สังเกตได้เลยว่าถั่วดำเนี่ย จะกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วแถมเนื่องจากมันเป็นถั่วที่แบบว่าข้างในเนี่ยมันปริแตกออกมาเนื่องจากมันกินน้ำเยอะหรือเปล่า ใช่ไหมคะ มันเป็นเนื้อถั่วที่แบบเป็นเนื้อถั่วเม็ดใหญ่ พอกินน้ำเข้าไปนะคะ เปลือกรอบนอกที่เป็นสีดำเนี่ยมันก็จะแตกเปราะออกมา ให้เห็นเนื้อในเป็นสีขาวค่ะ นี่ เวลากดก็ยังแข็งอยู่นะ ยังแปะเลยเห็นไหม นี่ถั่วดำจะเป็นเหมือนแบบกดแข็งอยู่ก็จริง แต่ว่ามันนุ่มนะคะ มันจะไม่เป็นไต ไม่เป็นแบบว่าเนื้อแน่นเท่ากับตัวถั่วแดง แต่ดูไซส์สิ โอ้โห เท่ากับว่าเวลาถั่วโดนน้ำเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนแช่ไว้เนี่ย ขนาดของมันจะขยายเนี่ย 1-2 เท่าเลยทีเดียวนะคะ นี่เปิดปีออก สีก็จะเป็นออกสีช็อกโกแลตหน่อยนะคะ น้ำตาลน้ำตาล มันจะไม่ดำเมี่ยม เหมือนตอนที่เป็นถั่วแห้งนะคะ โอเค สุดท้ายมาดูพันธุ์ข้าวกันเวลาแช่น้ำ นี่เป็นข้าว ปากกากยอค่ะ ของเผ่าปากกากยอ นี่ จะเป็นเม็ดสั้นอวบนะคะ คือถ้ามองผ่านๆนะ จะเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ กล้วยน้ำว้า เพราะว่าทรงของข้าวเนี่ยจะอ้วนป้อมนะคะ อ้วนป้อมสั้นนะคะ แล้วก็หลากสีด้วยเห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่เบียร์บอกไปว่า เนื่องจากพันธุ์ข้าวเขาไม่ได้ขัดสี สีก็จะเป็นธรรมชาติเนี่ย ก็จะมีหลากหลาย ทั้งเฉดอ่อนเฉดเข้มนะคะ คละเคล้ากันไป แต่ธัญญาหารวิตามินเนี่ย ให้สารอาหารสูงมากค่ะ นี่เราก็จะเอามาสักอันนึง สักเม็ดหนึ่งนะคะ โอ้ยบิดติดมา 1 เม็ดนะ 2 เม็ดก็ได้อะถ้าติด 2 เม็ดมาวางคู่กัน เวลาข้าวที่แช่น้ำข้ามวันข้ามคืน ขนาดของข้าวเนี่ยใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าอิ่มน้ำนะคะ นะอิ่มตัวของมัน เพราะว่าได้กินน้ำเข้าไปเนี่ยข้ามวันข้ามคืน แต่จะไม่ใหญ่หรือขยายตัวเท่าตระกูลถั่ว สังเกตไหม ตระกูลถั่วเนี่ยใหญ่เห็นชัดมาก แต่ข้าวเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนขยายตัวให้รู้ว่ามันชุ่มฉ่ำน้ำ เนื้อที่มันเป็น texture หรือผิวสัมผัสที่เป็นริ้วๆนะคะ ทำให้รู้ว่ามันกร้าน มันผิวแข็งเนี่ย มันกลายเป็นว่า เป็นเนื้อนุ่มนะคะ สีละมุนนะคะ แล้วก็ ลายริ้วๆนะคะ ผิวสัมผัสของมันที่เป็นริ้วๆแป้งๆเนี่ยหายไปนะคะ เนื่องจากให้มันดูดซึมน้ำเยอะเนาะ กลายเป็นแบบอวบตึงนะ กลายเป็นข้าวผิวอวบตึง เห็นไหม นี่คือความแตกต่างนะคะ ในเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ ตอนแห้งแล้วก็ตอนเปียก ผิวสัมผัสนั้นก็จะต่างกัน แตกต่างกัน มีเปลี่ยนเป็นผิวนุ่มบ้างนะคะ เป็นผิวอุ้มน้ำ ผิวตึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตึงอ่ะ อันนี้ตึงใช่ไหม อันนี้ตึงบวมนิ่มใช่ไหม อันนี้ก็ตึงนะคะ แต่อันนี้ทั้งตึงทั้งแตก นี่เห็นไหม เจ้าถั่วดำ นี่เห็นไหมคะ โอเค วันนี้ก็ขอรีวิว ผิวของ ตระกูลข้าวกับผิวของตระกูลถั่ว เวลาเรานำไปแช่น้ำก่อนที่จะไปปรุงอาหารว่ามันจะเปลี่ยนสภาพร่างกายของมันเป็นอย่างไรนะคะ บอดี้ที่มันเปลี่ยนนะคะ สวดทรง สีสันนะคะ ผิวสัมผัสของ แต่ละชนิดของพืชเนี่ยที่มันเปลี่ยนเวลามันโดนแช่น้ำเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มารีวิวกันเท่านี้